สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่สองเนาะ กับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะค่ะ กล่องก็จะไปทางเพิ่นแล้วล่ะ เนาะค่ะ ลาวพัฒนา มื้อนี้วันที่หกมกราเนาะค่ะมกราคมหกสิบแปดแล้วพี่น้องเพ้อแวบเดียวเนาะค่ะถือแวบเดียว อ่าวันเวลาไปไวซะเหลือเกินเนาะค่ะ หกสิบแปด ค่ะเอาไปเบิ่งคำเตือนก่อนคลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนากับสามน้อยมัดรวมในคลิปเดียวกันเลยเนาะ ค่ะหลังจากที่สามน้อยเฮาก็บ่ได้ลงมาโดนแล้วเนาะค่ะ อ่าต่อไปนี้แอดจะเอาอาจจะเอามาลงเพราะพี่น้องทักเขามาขอหลายเนาะ อ่าบางมือแอดก็ได้ลงหน้าเพจบางมือก็ลงบ่ได้ติดแดงเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง อ่ามีเข่ามีรุดเนาะค่ะสูตรใดก็รุดได้ทั้งนั้นเดินได้ก็รุดได้ เนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรเลขเด่น บนล่างแอดเฮ็ดมาเป็นสองสูตรอยู่ในใบเดียวเลยเนาะมันจังว่าเป็นการ อ่าเสีย เวลาเสียเที่ยวเสียโอกาสเนาะ เด่นบนล่างลาวพัฒนา อันนี้ก็คือของสองสูตรนี่นะคะสูตรที่ได้สี่กับหกนี่ยังบ่ทันหลุดนะคะยังบ่ทันหลุด เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดมักวิธีคิดวิธีคำนวณกะ แคปเอา อ่าบางครั้ง ทายออกไปแล้ว กะมีหลุดบ้างเนาะค่ะบวกผิดบวกถูกคันว่าบวกผิดบ่แม่นแอดจิตเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือวิธีทำพี่น้องแคปเอาได้เลยบ่ได้แพงสูตรเนาะ เดินมาจากมือแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดมือติดยังบ่ทันได้หลุดงวดที่แล้วเข้าอยู่ที่เลขห้า มื้อนี้ได้สี่กับหกเนาะค่ะ ส่วนสูตรนี้ หลุดไปแล้วหนึ่งมือก็คืองวดที่แล้วนะคะ นี่ค่ะสูตรพี่น้องแคปเอา นะคะ เดินมาเดินมาเดินมามาอ่ามาขามงวดที่แล้วเนาะ ได้ศูนย์กับสามหลุด ขามมางวดหนึ่งงวดนี้ได้สี่กับเจ็ดชนกันที่เลขสี่ ชนกันอยู่ที่เลขสี่เอาพี่น้องแคปเอาสูตรทั้งสองสูตรเลยเนาะค่ะ สูตรมีหลายอ่ามีทั้งสูตรเข่าแล้วก็สูตรหลุดพี่น้องสูตรใดก็หลุดได้เนาะค่ะบ่มีสูตรใดที่บ่หลุดนะคะ อ่าบางท่านเขาจะถือเขาทักไปว่าเขารับประกันว่าอ่า มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์สองล้านเปอร์เซ็นต์ก็ก็แล้วแต่เพิ่นจะโปรโมทเนาะ ค่ะแต่สำหรับแอดผู้เฮ็ดแนวทาง แอดเชื่อเหลือเกินว่าบ่มีสูตรใดที่จะเดินบักขนาดนั้นอ่าบางท่านก็ให้เขาทักแชทเก็บเอาเงินเนาะ อ่ามันบ่มีผู้ใดที่จะรู้ล่วงหน้าดอกค่ะพี่น้องว่าสูตรใดมันสิมามาแท้ๆถ้าเขาคันกรณีที่เขาเจ้ารับประกันน่ะ แอดก็ว่ายังหลุดได้อยู่สำหรับแอดบ่เคยรับประกันเพราะว่าหยังเพราะว่าทุกสูตรมันมีเข้ามีหลุด ถ้าแอดรับประกันว่ามาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่มันเข้าข่าย อ่าตัวพี่ตัวน้องนอกจากตัวพี่น้องแล้วยังตัวเจ้าของนำว่า เฮาบ่สามารถรู้ได้ล่วงหน้าว่าสูตรนี้จะมาจริงบ่ เฮาไปรับประกันฟันธงบ่ได้ เพราะฉะนั้นทุกสูตรเป็นแค่แนวทาง พี่น้องให้ใช้วิจารณญาณในการเบิ่งตัวเลขว่า มันสิเดินจริงบ่แม่นเดินปานใดก็หลุดได้คือเก่า ทุกสูตร อาจจะเป็นอยู่ที่ดวงของเพิ่นของทางช่องเพิ่นอาจจะเดินต่อกันสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนั่นก็มีคือกันเนาะค่ะมีคือกันลาวพัฒนาของเฮาเคยเข้าสี่มือติดห้ามือติดเฮาก็เคยเฮ็ดได้คือกัน เนาะค่ะรัฐบาลไทยเจ็ดงวดติดเฮาก็เคยเฮ็ดได้คือกัน เพราะฉะนั้น หลุดเข้าเจ็ดงวดหลุดมาสามสิบงวดจังซี่พี่น้องเพราะฉะนั้นที่แอดเอาขึ้นมาเว้านี่เพื่อจะให้พี่น้องเห็นสัจธรรมความจริงของทุกสิ่งอย่างมันบ่ได้เที่ยงแท้แน่นอนมีเข้ามีหลุด เนาะค่ะ อ่าเหรียญยังมีสองด้านพี่น้องเบิ่งเอาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียปักหลักซักกระเทียมใส่อาจจะ อ่า พลาดพลั้งก็คือเฮาเป็นผู้ลงทุนต้องใส่วิจารณญาณในการเอาแนวทางไปใส่เนาะค่ะ ไปเบิ่งใส่กันกับของอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นว่าแนวทางเป็นตามาบ่ชนเพิ่นบ่ เนาะค่ะเบิ่งใส่กันหลายๆพี่น้องเป็นผู้ลงทุนอ่าแอดเป็นผู้เฮ็ดแนวทางว่าเมื่อยแล้วยังบ่ทอพี่ทอน้องเป็นผู้ลงทุนเนาะค่ะเพราะฉะนั้นทุกตัวเลขทุกแนวทางที่เฮาวางออกไปเฮาก็เน้นว่าเป็นแค่แนวทางแอดบ่เคยรับประกันฟันธงว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนแอดบ่เคยว่าเนาะค่ะเพราะฉะนั้นให้พี่น้องใช้วิจารณญาณหลายๆเนาะเอาแคปเอาเด้อค่ะสูตรนี้ชนกันที่เลขสี่จะมาบ่หรือจะหลุดเนาะ อ่ามาก็ได้หลุดก็ได้เนาะค่ะ อ่าสำหรับของแอดมือนี้เนาะค่ะ วันที่หก อ่าเดือนหนึ่งหกแปดเนาะติดบนล่างของเฮาว่างไว้สอง สาม สี่จะไม่เห็นบ่ เอฟ ซี ส่งให้หก เจ็ด เก้า วิ่งลูดสองกับสาม จับคู่สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด สามตัวแปด สาม สองตัดเล่นได้ที่แปด สองน้ำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปเบิ้งของน้องต้าเนาะของน้องต้า ของน้องต้า นะคะ ของน้องต้าอันนี้ของเซียนสารคามเนาะค่ะ ของเซียนสารคามของเซียนสารคามมือนี้ว่างหากับเจ็ดลาวพัฒนาพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ วางห้ากับเจ็ดจับคู่ ห้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า สามตัวหางเดียวพี่น้องตัดเลนได้เด้อหนึ่ง ห้า เจ็ดนี่ตัดเล่นได้ที่หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ดเพราะว่าเฮาว่างไว้แค่หางเดียวเท่านั้น เข่ากับเข่าลุดกับลุดคือเฮาจะบ่ว่างหลายหางให้มันเป็นอัน อ่า ยอดเนาะค่ะมันจะหนักไปเฮาจะลดต้นทุนให้พี่น้องโดยการวางหางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ หางเดียวเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดย้ำอยู่ตลอดล่ะค่ะเพราะว่าแอดบ่อยากให้พี่น้องซักกระเทียมใส่ลาวพัฒนาเฮาเคยเข้ามาแล้วฮอด ห้างวดติดก็มีแล้วเนาะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็หลุดยาวๆแปดงวดติดก็มีมาแล้วบ่แน่นอนพี่น้อง ให้ใส่วิจารณญาณหลายๆเด้อค่ะ อันนี้คือของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้า ไปเขียนใบซ้ำกันเนาะค่ะไปเขียนใบซ้ำกันเอาพี่น้องแคปเอาของเซียนสารคามไปเดี๋ยวแอดจะให้แคปกันกับของแอดเนาะเดี๋ยวเอาจะเอาสามน้อยลงให้เบิ่งนำหลายท่านขอสามน้อยของเซียนสารคามเดินดีแต่แอดเฮ็ดบ่ไหวมันหลายอ่าหลายใบหลายแนวทางโพดเนาะค่ะซึ่งเฮาก็บ่ได้เฮ็ดตั้งแต่อ่าแนวทางนี้เนาะพี่น้องเนาะแคปเอาเด้อค่ะแอดจิตกับเซียนสารคามลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดจะเอาของน้องตาลงแล้วก็จะเอาสามน้อยลงให้เบิ่งเนาะ ค่ะเพราะอากาศอุณหภูมิสูงขึ้นก็จะเห็นแมลงวันนะพี่น้อง ค่ะของน้องต้าวันนี้เนาะค่ะลาวพัฒนา วางเด่นที่แปดกับเก้า แปดสามแปดศูนย์แปดหก เก้าสามเก้าศูนย์เก้าหกสามตัวหางเดียวน้องตาว่างแปดเก้าสี่น้องตาเข่าต่อกันอ่ะสองมือแล้วก้อนที่แอดจะได้หยุดไปบ่ค่ะ นะคะ งวดที่แล้วก็เข่าที่ห้าหกเนาะนะคะเข้าที่ห้าหกอันนี้เป็นขออนุญาตนะคะอันนี้ใบนี้เป็นของน้องต้าเพราะว่าเซียนสารคาม จะว่างอยู่แค่สี่คู่คือของแอดเนาะ ของน้องต้าจะวางหกคู่อยู่ผู้เดียวนะคะเซียนสารคามกับแอดนี่จะว่างอยู่สี่คู่น้ำกันเนาะค่ะ นะคะ อ่า <coughs> บ่ได้เฮ็ดงานหลายมือเกือบสองอาทิตย์ อ่าใบแนวทางกะ หาบ่เห็นน่ะพี่น้องเนาะค่ะหาบ่เห็นเพราะว่ามันจะอยู่อ่าสูตรใดที่แอดจะเก็บลงนะคะเก็บลง มันจะมีทั้งเดินทั้งหลุดเนาะค่ะ จะเก็บลงไว้ อ่าสูตรที่พี่น้องว่าขอตามสูตรนี้สูตรนี้แน่แอดเฮ็ดสูตรนี้สูตรนี้ให้แน่บางครั้งเฮากะถ้ามันหลุดแล้วแอดก็เอาออกเลย แล้วก็พี่น้องขอเขามาใหม่บัดนี้มันหาบ่เจอเพราะว่าเฮาเก็บลงลึกแล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วของวันที่สองเนาะค่ะนี่แอดจะเอาหลักฐานเก่ามาให้เบิ่ง ออกอ่าสองสอง ห้าหก เนาะค่ะ สองสองห้าหกอ่าประกบคู่เข่าอยู่ที่เลขติดบนล่าง กับเซียนอ่า เอฟ ซี ส่งให้เนาะค่ะ เอฟ ซี ส่งให้ของแอดติดบนล่างห้าหกเจ็ด เอฟ ซี ส่งให้สาม สี่หกประกบคู่กันเข่าที่ห้าหกเนาะค่ะ ห้าหกใบของแอดก็คือว่างเก้ากับเจ็ดหลุดนะคะ วางที่เลขเก้ากับเลขเจ็ดไม่มี ของน้องต้า วางเด่นที่ห้ากับหกงวดที่แล้วประกบคู่เข้าที่ห้าหกตัวเน้นเลยคือตัวนี้ เนาะค่ะ น้องต้าเด่นมากอดข้อกันเลย ของเซียนสารคาม อ่าเพิ่นว่างแปดกับสองจะว่างแค่สองสาม เข้าแค่เด่นสองเท่านั้นเนาะค่ะ นะคะ มีเข่ามีหลุดพี่น้องเอาแคปเอาของน้องตาเดี๋ยวแอดจะเอาสามน้อยลงให้ต่อเลยในคลิปเดียวกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเที่ยวเนาะ นะคะ สามน้อยมัดรวมวันนี้ของแอดว่างติดบนล่างศูนย์หกสองเนาะค่ะ ศูนย์หกสอง วิ่งรูดแปดกับเก้า แปดห้า แปดศูนย์ เก้าห้า เก้าศูนย์ สามตัวหางเดียวคือสามแปดเก้า แคปเอาเด้อค่ะ ของน้องต้าวางศูนย์กับห้า จับคู่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์สอง ห้าสาม ห้าหก ห้าสอง สามตัวหางเดียวคือห้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเอาแคปเอาสามน้อยมัดรวมน้ำเด้อค่ะพี่น้อง สามน้อยมัดรวมวันนี้วันที่หกเดือนหนึ่งหกแปดเนาะ เอาแคปเอาค่ะพี่น้องมื้อนี้จะมีสามน้อยมัดรวมแล้วก็ลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่ให้น้องโชคดีกับแนวทางของเฮามื้อนี้เด้อค่ะขอให้เฮงให้ปัง อ่า ผ่านสามน้อยเก็บอ่าทุนไปก่อนเนาะขอให้หาเฮงให้ปังกับสามน้อยละกะไปเก็บดอกสุดท้ายคือลาวพัฒนาให้ได้บนล่างแตกๆเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอน พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ